You know I'm gonna get.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม uc PUBG Mobile เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมคิมมีร้านมาแนะนำนะครับผมนั่นคือร้าน Richman Shop นะครับผมก็ใช้เป็นแค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครในการเติมนะครับ เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะ เดี๋ยวยังไงคิมจะทิ้งลิงก์เติมเกมไว้ใต้คลิปนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่คิมตัดมาจากใน stream นะครับแล้วก็สำหรับใครถ้าอยากชม stream สดคิมนะครับเข้ามากดติดตามเพจนี้ได้เลยนะครับผม stream ทุกวันตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับอย่าลืมเข้ามาติดตามด้วยนะครับผม
มีตี้ลงช้าเหรอ สู้ได้สู้ได้ตี้เราอะ
Marked a location.
Mark the location เฮ้ยบอทมีหมวกสาม อุ้ย รอก่อน รอก่อนเดี๋ยวตามคิดบัญชี เอาเดี๋ยวนี้มันปั๊มยากันเต็มหลอดแล้ววะ
Marked a location.
หมดแล้วเหรอ
เกือบไปแล้ว ล็อกหน่อย ล็อกหน่อย คิมยิงไม่โดนอ่ะ ยิงเขาไม่โดนเฉยบอท อันนี้ขนาดหมดนะเนี่ย เจอคนนี่โหล้นแน่เลย เจ็บอะ
Form up on me.
คนเดียวเหรอ
หวัดดีน้องคิมทันไหมเนี่ยพึ่งตื่น
พี่โน้ตสวัสดีครับ ขอบคุณหนึ่งร้อยดาวนะครับผม ทันอยู่ ทันอยู่ ทันอีกสักพัก
Watch out!
โอ้โห airdrop ตกกลางน้ำ
Watch out! Head toward this point.
สวย
Head toward this point.
เห็นแล้ว
Marked a location.
พี่เคียมเปิดห้องเล่นวันไหนคะ น่าจะ เดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้เปิดเล่นนานแล้วอะ ตั้งแต่ฝึกเล่นในมือถือมาคือยังไม่กล้าเปิดเล่นกับคนดูเลย ก็แบกไม่ไหว พี่นกมาแล้ว คิมบอกจะแบกอยู่ ใช่ พอยิงไหนเนี่ย
Watch out!
อืม นอนอีกแล้วแบกอะไรจะยังไงไม่คิม airdrop คือสีสดมาก <laughs> เร่งสีมันเร่งสีมัน เร่งสีให้มันสด ให้มันสดใหม่ เหมือนเจ้าของเพจไงสดใหม่ตลอดเวลา เจ้าของเพจนี่สดใหม่ตลอดเวลา ไอ้ตรงริมน้ำอะมาแน่เชื่อปะ ลงมาแล้วทุกคน เขาต้องลงมา เดี๋ยวเขาต้องลงมา
Marked a location. Marked a location.
มาแล้ว
Marked a location.
มาแล้ว
I got supplies.
โอ้โหจะตีกระเป๋า mark จะ location ก็งงอยู่ว่าทำไม มีคนชิดแล้วเหรอตอนแรก คิดแบบนั้นนะตอนแรกนะ
Marked a location.
ไปนู่นเหรอ เออ ดีรอบสองครับเพิ่งกินข้าวเสร็จสวัสดีครับ เปิดห้องหน่อยอยากยิงคิม ไม่ให้ยิงหรอก โอ้โห เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยม มันเยี่ยมยอดมันยอดเยี่ยมไปเลย
Help! Watch out! Help!
ขอบคุณครับ สวัสดีสามสิบเอ็ดคนดูนะครับ ฝากกดแชร์หน่อยนะ หมดตี้เหรอ โอ้ my god โหดจัด วันนี้มือนิ่งอะ โอ้วันนี้แบบมือนิ่งจัดอะคิมอะ เหลือคนเดียวเอง เหลือคนเดียว ไปอยู่ไหน โอ้ย ตาดีมาก เห็นเลือดว่าจะยิงสักหน่อย ไม่ทัน เฮ้ย ทำไมเขาได้ เอ็ม วี พี อะ